เริ่มแล้ว วันนี้ก็มาเจอกับบล็อก อีวุยฮีโร่ นี่เลย บล็อก limited หายากอะหามันหาไม่ยากหรอกแต่หมดภายในหนึ่งวันอะ นายอินอะหมดตั้งแต่เปิดร้านอะเปิดห้างก็หมดเลยอะเธอ
อืม
คือแบบ โอ๊ย หัวจะปวด
ความไวเป็นของปีศาจและนี่เราได้มาได้ยังไงเนี่ย
นะ ก็พอดีว่าเป็นเจ้าประจำร้าน Atomic Ant พี่เขาก็เลยว่า โอเค ของเรากล่องหนึ่งของเธอกล่องหนึ่งก็ตามมาตรการก็คือซื้อได้คนละกล่อง แต่ถ้าเกิดเป็นนายอินหรือ บี ทู เอส เขาจะได้กัน ต่อคนอ่ะได้สองกล่องแต่บางคนได้ไป
อืม
เยอะหน่อยก็แสดงว่าก็เขาอาจจะไปหาซื้อหรือว่ามีพรรคพวกไปช่วยซื้อแหละ เออเราได้มาแค่นี้ก็โอเคแล้วบล็อกเนี่ยมันมีความแรงของมันอยู่ไงแฟน เอาไงดีแฟนเปิดเลย เลือกเปิดก่อนกล่องไหน ชี้เลย
นี่
เอ้ย จับมือ เดี๋ยว
เธอเลือกตรงนี้เหรอ
มา เจ็บ เจ็บ ขอพลังจงสถิตอยู่แก่เจ้า ให้แฟนเปิดดีกว่า เพราะว่าเวลาแฟนเปิดทีไร มักจะได้ตัวดีๆทุกที
<laughs> นี่แหละ
ก็แข่งกันไปสองแมตช์เขาก็ยอมแฟนแหละ
<laughs>
โอ้ เฮ้ยแกะกันเลย
นี่ วันนี้ดวงเฮงด้วยนะจ๊ะถูกหวย
เฮ้ย ถูกหวยอีกเออว่ะ
<laughs> อาศัยดวงเขาแหละ
แน่นอนว่ะ เฮ้ย
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทต้องอยู่ในกล่องนี้แน่นอนเธอเชื่อเขา
เพียง
หมื่นหนึ่งจะลง
โอเค นี่ ขออนุญาตเปิด เปิดวบอีบุย อื้อ
โอ้ น่ารักอ่ะ
เธอสวยมากเลยอะ
ขอดู
แค่แบบ
เขาอยากเห็น
ก็คือความเท่ของมันแหละ อีบุย นะครับ
น่ารักอ่ะ อุ้ยขอดูซองหน่อย
ทาดาม
อุ้ย เราต้องหาตัวไหนเนี่ย
เรา เราอ่ะ มันมีความแรอยู่ทุกตัว ตั้งแต่ เอส อาร์ ขึ้นไป แรง เอส อาร์ ขึ้นไป ถ้าตัวนี้กับตัวนี้เป็น เอช อาร์ เอ เอ Alternative ก็จะได้ราคา สองตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ รีเฟีย มี รีเฟีย แบ็กกี้ นิมเฟีย สาม เนี่ยมันแต่ถ้าเกิด อาร์ เอ เอ อ่ะ มันจะราคา พันห้าร้อย ขึ้นไปทุกตัวเลยเธอ อาร์ เอ เอ นะ Alternative ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอน เดดดำทำ เดดำทำทำ ซัฟเฟอร์นะครับ โอ้ย เห็นกล่องแล้วก็แบบว่าสวยมาก ชอบมาก
ใช่
แต่บล็อกเนี่ย ความเกลือมันน่าจะมีน้อยอ่ะ เพราะว่ามีแต่ความสวยไง เออ
ทำสวยเหมือนเขาใช่ไหม
ระยะซัฟเฟอร์ ใช่ดีครับ ก็เอาดีครับ โอเค มา ทีนี้ก็บรรเลงเลยแล้วกัน ไม่ต้องแยกฝั่งหรอกมั้ง
โอเค
โอเค เขาก็ เลือก เลือกเลย เราก็เลือกเลย เพราะว่าจริงๆเขาว่ามือเขาก็ไม่น่าจะเกลือเท่าไหร่ ลุ้นขอบครับ ลุ้นขอบเหมือนเดิม <laughs> ลุ้นขอบเหมือนเดิมครับผม
ว้าว
เบโลบา ยันซัม คูชีส เปลี่ยนตาใบไม้ หิมะ โอ้ อันนี้มันใช้ได้ รีเฟียกับกาเซีย อ๋อ อันนี้คือ item นะ แยก item เอาไว้ ส่วนเกลือเราก็ผมก็จะเก็บไว้ในกล่อง อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่ม เครื่อง เครื่องดื่มเช็คด่วนจี อันนี้มันจะเอาไว้เรียกโปเกมอนวิวัฒนาการ พอใช้ปุ๊บอะก็จะจบเธอเลย
อ๋อ
ไอเทมนี้ก็ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เลือกเลย เอาเลย เฮ้ย ฟอย
เฮ้ย
ฟอยออก ฟอยออกอะเธอ เนียต
เนี้ย
เอสซัน มิซิโกล เนี่ยเนี่ยผม โอ้โห เอนเต้ นี่ผม ผมเก็บพวก เอ่อ ตัวสะสมธาตุน้ำนะ เอนเต้ เขี้ยวแห่งความโกรธ เท่เหมือนกันนะเนี่ย เอนเต้อะ นี่คือการ์ดฟอยล์นะ อันนี้คือการ์ดที่ชอบละกัน การ์ดโปเกมอนไม่มีถูกไม่มีผิดนะ
อุ้ยมันได้ชื่อเดียวกับเขาเลยอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
<laughs> ฟาเจส
ฟาเจส เฮ้ย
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 เฮ้ย เด้อ
เก่งมากเป็น
อย่าบอกนะ สามซองแล้ว สาม สามซองแล้ว เอช อาร์ จะออกอีกอะ อ๋อกาเซีย วี แม็ก อืม สาม อาร์ โอ้โห เป็นไง เขามือแบบว่า เป็นไงบ้างอะ คือมือเขาว่าเขามือเขาก็มือเขามือดีอะนะ
ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรขนาดนั้น
อืม
เว้ยสวยอ่ะ
แน่นอน โอ้ย เขาครับจุ อะไรอะ ตื่นเต้นอะไรอะ เอามาให้คนดูเขาดูมั้งสิ เปิดเลยทีละใบ เฮ้ยร่างสองมิซึกุโร่ เฮ้ยวี อุ้ยของผมอ้าวของผมได้นี่ร่างสองมิซึกุโร่เหมือนกันแล้วก็ไอเทม
เธอเธอได้อะไรอ่ะ
เขาได้เขาไม่ได้แล้ว <laughs> เขาไม่ได้เลย เฮ้ยเอเอ
ทาดา
เฮ้ย เอเอ
ม ง
S R A A โอ้โห
จงล ง มงจงลง
S R A A ว่ะกราเซียนี่มันเป็นร่างแรกของตัวนี้โอ้โหอย่างเอาอะครับ S R ออกเอ้ยยังเอาอะแฟน
สวยอ่ะสวยด้วยนะเรื่องของเรื่อง
เธอมันคือ art อะไรรู้ไหม art ที่หายาก เอส อาร์ ที่ไม่ใช่ เอส อาร์ ธรรมดา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะโชว์อะไรให้ดูนะคลิปท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูคือเราอ่ะอยากได้การ์ดนี้มาแบบคือมันอยากได้ตั้งตั้งแต่มันยังไม่ออกอ่ะเออแล้วมันเป็นการ์ดที่แบบหายากมากแล้วไม่คิดว่ามันจะได้อ่ะ บอกให้ว่าเราไปหามาเราแบบ นี่เราเก็บไว้บูชาไว้ในกระเป๋าอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
จริง
มีมีของแถมท้ายคลิปว่ะ เฮ้ยอะไรอีกแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมคุณออกบ่อยจังอ่ะอุ้ยของผมออกฟอยไลชูอุ้ยมีปิกาจูด้วยเธอ
ๆอุ้ยเธอมันมีลูกออสด้วยเนี่ย
<laughs> ตัวอะไรอ่ะทำไมเป็นลูกออสขนาดนั้น โหนี่นี่ผมเปิดกันแค่กี่ซองครับเนี่ยนี่ปล่อยขายต่อเลยได้ไหม <laughs> ปล่อยขายซองซองเปล่า
โอ้ยเฟรม
อะไรอ่ะอุ้ยนิมเฟีย
น่ารักเนาะเขาอยากได้ตัวนี้อ่ะ
เอ้ยน้องนิม
น่ารัก
เฮ้ยเธอมือมือดีเกิน ถูกหวยแล้วยังมาได้ เอส ไอ เอ อีกอ่ะ
เออ ยา
ขอขอเช็คราคาก่อนได้ไหมโอ้ยเช็คราคาไม่ได้อ่ะโทรศัพท์โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ตื่นเต้น
อุ้ยขอบดำของฉันขอบดำเธอเขาขอขอบทองได้ไหมอ่ะเขาอยากได้ขอบทองอ่ะเธอหาขอบทองให้เขาได้ไหมอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเขาหาให้ละกันนะ
แบ็กกี้ นี่ซีแบ็กกี้ตัวใช้งานเลยนะแบ็กกี้อ่ะอีวุยด้วย อุ้ยบล็อกนี้มีแต่ตัวที่ชอบอ่ะ บล็อกนี้มีแต่ตัวที่ชอบหมดเลยอ่ะครับน้อง
เหรียญ เหรียญตาเอเลเมนทัน
ๆนี่อันนี้เอาไว้เล่นอันนี้เล่น deck อีวุยเลยโดยเฉพาะ
จริงเหรอ
ใช่พวกนี้เอาไว้เล่นเลยเป็นการ์ดเอาไว้เล่น
อ้าวเขามัวแต่ตื่นเต้นอันนี้คือ
พวกการ์ด
แก๊งเกลือนะคะ
เฮ้ย หอยอะ เฮ้ย Treasure Energy การ์ดใบนี้ตราบใดที่ติดโปเกมอนจะทำงานเที่ยวถ้าเท่าสีไหลสีหนึ่งลูก
ทองจงมา
จะติดการ์ดนี้ที่โปเกมอนทีอ๋อเป็นการ์ดรางวัลเนาะ ก็ไม่ได้อะไรวิเศษวิโสอะไรอุ๊ย อันนี้ไคลอสมีน้องอยากเล่นอ๋อ
เขาชอบอ่ะเธอเขาชอบตัวนี้อ่ะ
ก็มันก็มันเธอ
คือแบบคือสวยอ่ะคือ
มันเหมือนที่ตัวที่เธอบูชาเอาไว้ในกระเป๋าแต่ราคาแต่ราคาต่ำกว่าเข้าใจปะ
สวยมาก สวยมาก
เขาเขาเลยบอกว่าบล็อกเนี่ยเราได้มาคือ limited มาก บอกเลย อุ้ยแล้วเธอขอบดำมากี่ใบแล้ววะเมื่อกี้
เขาได้สองครั้ง
โอ้โหแล้วได้แบบดีๆทั้งนั้นเลย
ก็ได้ เอาได้เหรียญอีกแล้ว
เฮ้ย ได้เหรอสามใบเหรอเล่นได้เลยแล้วเนี่ย ทำ deck อีวุยเล่นได้เลยอะแต่เป็นต้องเป็น deck ไอ้นี่นะ deck แบบว่าพวกสายฟ้าพวกอะไรเงี้ยที่เขาอยากเล่นนี่นี่เขาก็ได้เหรียญตาสุริยันจันทรามาเหมือนกัน เลือกเลยเลือกเลย อ้าว อะไรอะต่อดีต่อดีครับ
เขาไม่เปิด
อันเนี้ยขอบดำเขาว่าน่าจะ วี แม็ก จากที่เขาดูสถานการณ์มา
อันนี้ขอบทอง
เฮ้ยเธอเราได้น้องตัวนี้ครบคู่แล้ว
อุ้ย
นิมเฟีย วีแม็ก
อุ้ย ตัวนี้เหรอ
เออนี่ไงคู่กันมันเล่นคู่กันนิมเฟีย
โอ้ย
วี แม็ก นี่
สวยอะ
เนาะเขาก็ชอบ บล็อกเนี่ยเขาบอกให้ว่ามันคุ้มตรงนี้แหละ
คือการ์ดสวยด้วยนะ
ใช่การ์ดมันสวยมากแม่ นิมเฟีย V กับนิมเฟีย วี แม็ก
เออเขาได้เนี่ย
ไอ้อ้วนทิ้งไปเลย
เอาทำไมล่ะ
ไอ้อ้วนมันไม่เฟี้ยว
ดูการ์ดเจ็ดใบที่อยู่ด้านบนสุดของเราเลือกพลัง อ๋อหาหาจี้
หาหาอะไร
เลือกพลังเลือกพลังงานจากในนั้นตามจำนวนที่ชอบ
ดูเจ็ดใบกับแล้วก็สับอ๋อคือถ้าเกิดจั่วได้ energy อะไรเงี้ยเอาขึ้นมือกี่ใบก็ได้เฮ้ยเนี่ยน้องวุยเนี่ยเนี่ย
น่ารักไหม น่ารักเอาไหม
วุย
เขาให้
ดีใจจังแฟนให้วุยด้วย
เขาได้ลูกออสอีกแล้ว
<laughs> มันจะโตไปเป็นปลาดุก <laughs> ปี
เธอ
โลคาลอส
เขาอยากได้ขอบทองทอง
ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่เจ้าของการ์ดนี้พลังงานไม่ได้รับเอฟเฟกต์
นี่ขอบทองมีโอกาสออกอีกไหมแฟน
มีมีมันมีบล็อกที่ error ก็ถ้าเกิดได้ขอบทองก็อีกก็โหโคตรดีอ่ะ โอ้ยอยากได้ขอบทองทอง เปิดหาขอบทอง
อืม
อ๋อเหรียญตาเหมือนกันแต่เป็นของนิมเฟียนี่เป็นของน้องที่มีหู เฮ้ยมีซึโกโร่คุรุเมรุ วาตะชิรกะ
เดี๋ยวว่าตาเฮ้ยว่าตา
มี อันนี้น่ารักอันนี้อันนี้น่ารักนะ ขนส่งอะไรนะขนส่งปุยฝ้ายใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเอาเลือกการ์ดพลังงานสูงสุดสองใบ
อืม
จากสำรับการ์ดให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือแล้วก็สับอ๋อ วาตะชิรกะเนี่ยมันเล่นคู่กับไอ้นี่ได้เอ้าทันเดอร์นี่เขาก็อยากได้เนี่ย
เขาได้ปิกาจูด้วย
สวยสวย
เขาเหรอ
ใช่ อึดอัดนิดนึง
อึดอัดเอ้ยแฟนโถย
อึดอัดนิดนึง ทันดัช ทันเดอร์
อันไหนถ้าเราแบบว่าขอบไม่น่าลุ้นเราก็จะไม่ลุ้นนะคะทุกคน
สีทอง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  อ่ะสีดำอีกแล้ว สีดำอีกแล้ว สีดำ เอ้าเธอ
อุ้ย
น้องไฟ
สวยสวยสวย
ปิกาจูก็มา คือ มันมันจะมีเกือบทุกธาตุเลยเว้ยแฟนเนี่ยน้ำไฟฟ้าไฟพลังจิตพืชน้ำแข็ง อ่า อันนี้มันเป็นจริงๆมันมีแฟรี่แต่อันนี้มันได้เป็นไอ้นี่ได้เป็นพลังจิตแล้วก็เป็นมืด
มันออกครบหรือยังอ่ะเธอ
ฮะ
อ๋อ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 
โห น่าจะคนละเดี๋ยวอยู่กับเขาเนี่ย
อ๋อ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 
นี่ไง ออกจริง
อะไรอ่ะ
<laughs> เอฟี่ ก็ธาตุพลังจิตไง
ได้ราคาไหม
อืมอืมมันมันก็มีคนทำเด็กเล่นได้
เพราะเขาเปิดเขาจอง
แต่น้องมันน่ารักทุกตัวเลยไง
ใช่เขาชอบบล็อกนี้ อะไรอ่ะ อุ้ยอิน น่ารักเนอะ เขาชนะอีกแล้วอ่ะเธอ
<laughs> ก็นะ ก็นะ ไม่มีอะไรมาก
คุ้มยัง
คุ้มอย่างก็คุ้มแล้วนะอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะใบเนี้ยพันพันพันห้าพันหกเลยอะ กราเซีย เธอดูปลาเธอโคตรเยอะลูกออสเธออะออกมา
มันต้องไปอยู่ในท้ายต้องอยู่ในท้ายมันพอหยิบมาปุ๊บแล้วก็จะสามารถเลือกโปเกมอนหนึ่งใบจากสำหรับการคอยวางได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเราก็มา นี่เดี๋ยวเราก็มาโชว์การ์ดที่คุณเจเก็บเอาไว้บูชาบูชากันไปเดี๋ยวมาดูกัน
โอเค ต่อไปก็มาดูผลประกอบเกลือกัน เฮ้ยไม่เกลือนะครับคุณเจส
กรานนะจ๊ะ
คุณเจสแม่งเปิดได้ เอช อาร์ เอ เอ เอส อาร์ เอ เอ นะ ตัวนี้เป็น เอสอาร์ rate เอสอาร์
มือ มาจ้า
คือราคาดีมาก พัน up อะรวมๆแล้วทั้งหมดอะที่เปิดได้นี่คือเกินราคาบล็อกแล้วนะ เกินพันสี่แล้วนะ จังหวะนี้คือเกินพันสี่แน่นอน
อืม
นี่คู่นี้ คู่น้องนี่ โอ้โห นี่ต่อให้ใบละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบ โอ้โห คู่นี้พัน พันกว่า พันห้า โอ้โห เกินแล้วอ่ะ เออ
สวยอะชอบ
ก็เดี๋ยวเขาซื้อ top loader แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าเหมือนเดิม ไหนดูตัวที่อยากได้แล้วก็ไปไขว่คว้ามาไปไล่เปิดที่นายอินอ่ะ
ไปไล่อันนี้ได้ที่ในอินเดอะไบพระรามสองนะ ตอนแรกเราหยิบมาสิบซองเนาะสิบซองหรือยี่สิบซองสิบซอง
เออ อ่า
แล้วเราเปิดเราไม่เจออะไรเลยแล้วแบบว่าคุณรู้บอกว่า เขาขออีกเขาขอคืนทุนอะไรเงี้ยตอนแรกก็ห้ามแหละไม่ให้ไปอืมก็คือไปเอามาอีกกี่ซองเธอ
โอ้โห <laughs> ก็ไปเอามาจนหมดละ
เกือบหมดอ่ะ
หมดหมด มีมีคนมาเปิดก่อนหน้าเราประมาณ
อืม
สองสามซอง แล้วเราไปเปิด เออรอบสุดท้ายเราไปเปิดแปดซอง
ใช่ แล้วใบเนี่ยคือมันออกใบสุดท้ายอ่ะคือ
เออ แม่งอยู่ซองสุดท้ายอ่ะ
ซองสุดท้ายอ่ะ
ถ้าเราตัดใจ
แล้วแบบว่าเราก็แบบลุ้นแบบโอ้โหท้อแล้วอ่ะพอเปิดออกมามันเป็นขอบดำอ่ะมันยังแบบยังมีโอกาสได้ลุ้นต่ออ่ะแล้วพอแบบเราลุ้นออกมาเนี่ยเนี่ยมันอารมณ์อย่างเงี้ย
โอ้โห ถ้าเกิด โอ้โห
คน คือแบบว่า คือมันเป็นการที่เราอยากได้แต่คนที่จะเป็นลมก็คือคุณลุคุณรู้แบบดีใจแบบทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นไปหมดเลย
<laughs> ไม่สั่นได้ไงตอนนั้นราคาห้าพัน
ตอนนี้อะ
ตอนนี้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามพัน
ใช่เราจะเก็บไว้บูชาเพราะว่าอันจริงๆมันสวยมันสวยจริง
ใช่ อันเนี้ยผมจะบอกให้คือบางหลายหลายคนอะคืออาจจะไม่รู้ว่าการ์ดอะมันสมมาตรกันมาก
ๆเราเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เลยอะ
ถ้าใครที่มีอยู่นะ ลองดูนะว่า ระหว่างสองข้างอะการ์ดอะตัดเป็นสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม มันมันจะสมมาตรกันหมดตัวเอ่อปีศาจตัวปีศาจที่ที่มันอยู่ข้างในอะเห็นไหม มันจะมีปีศาจที่อยู่ข้างใน ก็คือมันจะสมมาตรกันหมดฝั่งซ้ายฝั่งขวา การ์ดใบนี้คือ เป็นการ์ดที่สวยงามหนึ่งใบเลย ผมบอกให้ว่ามันสวยมาก แล้วผมก็ชอบชอบด้วย ชอบส่วนตัวก็เก็บเอาไว้
ชอบจริงๆมองกันแล้วว่าเอ้ยอยากได้ตัวนี้
อืม อยากได้ตั้งแต่นี่แล้วมองเพราะมันมีความสามารถที่ว่าเอ่อดึง energy ดึง energy มืดอะจากหลุมอะขึ้นมาแปะตัวมันเองได้ ก็คือมันเอาไปเล่นกับเด็กธาตุความมืดเป็นตัวเร่ง เป็นตัวเร่ง energy ธาตุความมืดได้ กาลาไฟเยอร์ซึ่งสวยมาก art อันนี้ เอส อาร์ art เอ เอ เหมือนกัน Alternative ราคาดีมาก แล้วก็เนี่ยเราก็จะได้มาใบนี้มาอีกใบหนึ่ง กราเซีย V โอ้อย่างเท่อะถ้าเกิดได้ เอช อาร์ เอ เอ มานะ ยอดมาก ทานทีนี้ก็
เก็บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อซองเนี่ยมาเก็บไว้
ใช่ เดี๋ยวซื้อ top loader มาใส่
อุ้ยเราได้ธาตุมืดนะอันนี้เราได้ธาตุน้ำอ่ะเธอ เราเก็บไว้ว่าเราต้องได้
เรามาดูบล็อกนี้กันดีกว่า แต่ว่าบล็อกเนี้ยเดี๋ยวผมจะไม่แบบว่าใช้เวลานานนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตัดคลิปมันจะตัดลำบาก ก็แกะแกะไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยว ลุยกัน บู๊